17 เว็บ hosting ที่ดีที่สุดในด้านประสิทธิภาพการใช้งาน สวัสดีครับ ผมนายกับช่อง Mustketing นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเปรียบเทียบ 17 เว็บ hosting นะครับ จากการใช้งานจริงกว่า 90 วันนะครับ แล้วนำประสิทธิภาพที่ได้มาเปรียบเทียบกันว่าเว็บไหนทำประสิทธิภาพได้ดีที่สุด เพื่อให้ทุกท่านสามารถเลือกเว็บ hosting ที่ดีที่สุดได้นั่นเองนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับผมนำมาจากคลิปของคุณเดเรียวิลสันนะครับที่เขาทำการทดสอบประสิทธิภาพของเว็บ hosting นะครับหลายๆเจ้าโดยการสร้างหน้าเว็บไซต์นะครับมาหน้าหนึ่งแล้วก็โคลนลงในทุก hosting นะครับโดยการใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Pingdom นะครับในการเก็บข้อมูลเป็นเวลาทั้งหมด 90 วันนะครับซึ่งผมจะนำเนื้อหาจากคลิปนี้ครับมาสรุปให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับซึ่งหากท่านต้องการชมคลิปต้นฉบับนะครับผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้ให้นะครับสามารถไปดูกันเต็มๆกันได้เลยนะครับโดยเกณฑ์การให้คะแนนในการจัดอันดับนะครับเราจะวัดจากประสิทธิภาพ 3 อย่างนะครับ1เลยก็คือ Page Speed หรือความเร็วในการโหลดหน้าเว็บนะครับยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับค่าต่อมาก็คือชื่อว่า Downtime นะครับ Downtime เป็นค่าที่บอกว่า Hosting นั้นหยุดทำงานไปกี่นาทีนะครับในเวลา 90 วันที่เราทดสอบต่อมานะครับ Response นะครับก็คือเวลาในการตอบสนองของเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งมีค่าน้อยก็ยิ่งดีนะครับโดยการจัดอันดับของเรานะครับจะมีทั้งหมด 17 อันดับนะครับแต่ 12 อันดับแรกนะครับเราจะไม่เป็นการจัดอันดับนะครับเราจะนำ hosting ทั้งหมด 12 อันดับมาให้ดูประสิทธิภาพกันนะครับเพราะว่า hosting ต่อไปนี้นะครับทำประสิทธิภาพได้ไม่ค่อยดีนักนะครับก็เลยไม่ต้องนำมาในการจัดอันดับนะครับค่อยไปจัดอันดับ hosting ที่ดีที่สุดใน 5 อันดับกันดีกว่าครับเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานั่นเองนะครับซึ่งใน 12 อันดับนี้ก็จะแบ่งเป็น 2 เกรดอีกนะครับก็คือเป็น hosting ที่ความเร็วใกล้เคียงกับ 3 วินะครับถือว่าใช้งานได้พอใช้นะครับอีกเกรดหนึ่งก็คือเป็น hosting ที่มีความเร็วสูงกว่า 3 วินาทีนะครับซึ่งถือว่าช้านะครับไม่แนะนำให้ใช้ซึ่งเราจะไปเริ่มกับ hosting ที่ทำงานได้ช้าก่อนนะครับเริ่มแรกนะครับเว็บ HostGator นะครับทำการทดสอบเป็น 90 วันนะครับได้ page speed อยู่ที่ 5.5 นะครับ downtime อยู่ที่ 60 นาทีServer Response นะครับอยู่ที่ 4,800 มิลลิวินาทีนะครับหรือเท่ากับ 4.8 วินะครับต่อมานะครับ InMotion Hosting นะครับ page speed หรือความเร็วหน้าเว็บนะครับอยู่ที่ 6.74 วิ downtime อยู่ที่ 24 ชั่วโมงนะครับ Server Response Time นะครับอยู่ที่ 5.9 วินะครับ Bluehost นะครับ page speed อยู่ที่ประมาณ 4.08 วินะครับ downtime อยู่ที่ 23 นาที Response Server นะครับอยู่ที่ 3 วินาที HostPapa นะครับ page speed อยู่ที่ 3.4 วินาทีนะครับ downtime อยู่ที่ 33 นาทีนะครับแล้วก็ Server Response Time นะครับอยู่ที่ 4.4 วินาที ต่อมานะครับ host ชื่อว่า iPage นะครับ iPage นะครับทำ page speed ได้ที่ 4.6 วินะครับ downtime อยู่ที่ 20 ชั่วโมงนะครับ Server Response Time นะครับอยู่ที่ 8.2 วินาที ต่อมานะครับ MT Media Template นะครับ Page Speed อยู่ที่ 4.85 วินะครับ Downtime อยู่ที่ 3 ชั่วโมง Server Response อยู่ที่ 4.2 วินะครับ ต่อมานะครับ TMD Hosting นะครับทำ Page Speed ได้อยู่ที่ 3.93 วินาทีนะครับ Downtime อยู่ที่ 7 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ Server Response นะครับอยู่ที่ 3.9 วินาทีนะครับ ซึ่ง Hosting ทั้งหมดต่อไปนี้นะครับทำเวลาได้สูงกว่า 3 วินาทีนะครับ ซึ่งไม่ควรใช้อย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ามันช้าเกินไปนะครับหากท่านใช้ Hosting พวกนี้อยู่นะครับ ก็อาจจะพิจารณาย้ายไปอยู่กับ Hosting อื่นแทนนะครับหรือหากยังไม่ใช้ Hosting ต่อไปนี้ก็หลีกเลี่ยงได้ก็ดีนะครับ ต่อมานะครับก็อยู่ใน 12 อันดับเหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้จะเป็นเว็บที่มีความเร็วใกล้เคียงกับ 3 วินาทีนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าเว็บจะโหลดต่ำกว่า 3 วินาทีนะครับ แต่ก็มีปัจจัยอื่น ๆ ที่ไม่น่าใช้อีกนะครับ เช่น downtime แล้วก็ Server Response มันสูงเกินไปนะครับ ก็ลองไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ อันที่ 1 เลยนะครับ Chemi Cloud นะครับ Page Speed ทำอยู่ที่ 2.94 วินะครับ Downtime อยู่ที่ 10 นาทีก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ดูที่ Server Response นะครับทำอยู่ที่ 5 วินะครับ หรือ 5,000 มิลลิวินาทีนะครับ ถือว่าสูงเกินไปนะครับ ต่อมานะครับ Fast Comet นะครับ Page Speed ทำอยู่ที่ 2.5 วิก็ถือว่าดีนะครับ Downtime 2 ชั่วโมงนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ Server Response นะครับอยู่ที่ 3,600 มิลลิวินาที หรือประมาณ 3.6 วินาทีนะครับ ก็ถือว่าสูงนะครับ ต่อมา GoDaddy นะครับ Page Speed อยู่ที่ 2.98 ก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับ แต่ downtime อยู่ที่ 16 ชั่วโมงนะครับ ถือว่าสูงเลยนะครับ Server Response นะครับอยู่ที่ 3,600 มิลลิวินาที หรือ 3.6 วิก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ต่อมานะครับ Green Geek นะครับทำ Page Speed ได้ที่ 2.9 วินะครับ Downtime อยู่ที่ 43 นาทีนะครับ เยอะเลยนะครับ downtime แล้วก็ Server Response อยู่ที่ 2,200 ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ ก็อันดับท้ายนะครับ Flywheel นะครับทำ Page Speed ได้ที่ 2.5 ถือว่าดีนะครับ Downtime อยู่ที่ 26 นาที ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ส่วน Server Response ก็อยู่ที่ 2,200 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ ซึ่งนี่นะครับก็คือรายชื่อ12 Hosting นะครับที่ทำประสิทธิภาพได้ไม่ดีนักนะครับ เดี๋ยวผมจะทวนให้อีกครั้งนะครับ ที่อยู่ในเกณฑ์พอใช้นะครับ ก็มี Chemi Cloud Fast Comet GoDaddy Green Geek แล้วก็ Flywheel นะครับ ต่อมานะครับที่อยู่ในเกณฑ์นะครับช้านะครับ ก็มี HostGator นะครับ InMotion Hosting มี Bluehost มี HostPapa มี iPage มี Media Template แล้วก็มี TMD Hosting นะครับ โอเค ดังนั้นต่อมาเราไปเริ่มHosting ที่ดีที่สุดกันเลยนะครับ ใน 5 อันดับแรกกันเลยนะ เริ่มจากอันดับที่ 5 เลยนะครับ A2 Hosting นะครับ A2 Hosting นะครับทำความเร็วเฉลี่ยได้อยู่ที่ 2.1 วินาทีนะครับ Downtime อยู่ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ Response Time นะครับอยู่ที่ 2,400 มิลลิวินาทีนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าค่า Downtime แล้วก็ค่า Response Time จะค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยมาอยู่อันดับที่ 5 นะครับต่อมานะครับอันดับที่ 4 นะครับ SiteGround นะครับนี่คือผลการทดสอบประสิทธิภาพเป็นเวลา 90 วันนะครับทำความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 2.24 วินาทีนะครับซึ่งถือว่าดีนะครับ downtime รวมนะครับอยู่ที่ 30 นาทีนะครับก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็ Response นะครับอยู่ที่ 2,000 มิลลิวินาทีก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับก็ได้อันดับที่ 4 ไปนะครับสำหรับ SiteGround นะครับอันดับที่ 3 นะครับ Cloudways นะครับนี่คือผลการทดสอบเป็นเวลา 90 วันของ Cloudways นะครับผลสรุปออกมาที่นะครับความเร็วเฉลี่ยนะครับทำอยู่ที่ 1.37 วินาทีนะครับ downtime รวมนะครับอยู่ที่ 7 นาทีนะครับ Response Time อยู่ที่ 769 มิลลิวินาทีนะครับซึ่งถือว่าดีในทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่ความเร็ว downtime และ Response Time นะครับอันดับที่ 2 นะครับ Kinsta นะครับนี่คือผลการทดสอบใน 90 วันของเว็บ Kinsta นะครับความเร็วเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 1.27 วินาทีนะครับ downtime อยู่ที่ 5 นาทีนะครับแล้วก็ Response Time อยู่ที่ 714 มิลลิวินาทีนะครับซึ่งถือได้ว่าดีในทุกอย่างเลยนะครับต่ำทุกค่านะครับดีมากๆเลยนะครับเว็บ Kinsta นะครับและสุดท้ายนะครับ hosting ที่ดีที่สุดในอันดับที่ 1 นะครับ Hostinger นะครับโอเคนี่คือผลการทดสอบเป็นเวลา 90 วันของ Hostinger นะครับข้อสรุปที่ได้ก็คือความเร็วเฉลี่ยนะครับได้อยู่ที่ 1.15 วินาทีนะครับ downtime นะครับอยู่ที่ 1 นาทีนะครับ Response Time นะครับอยู่ที่ 599 มิลลิวินาทีนะครับซึ่งถือได้ว่าดีมากที่สุดแล้วเป็นอันดับที่ 1 นะครับและสุดท้ายผมจะสรุปอันดับแล้วก็จะฝากลิงก์และก็ส่วนลดต่างๆที่จะใช้กับ Hosting ใน 5 อันดับแรกนี้ได้นะครับอันดับที่ 1 นะครับ Hosting ที่ดีที่สุดนะครับ Hostinger นะครับท่านสามารถคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ใส่โค้ด SPECIAL15 นะครับเพื่อรับส่วนลด 15% นะครับในการสั่งซื้อ Hosting นี้นะครับอันดับที่ 2 นะครับเว็บชื่อว่า Kinsta นะครับเมื่อท่านมาที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วคลิกไปที่ลิงก์นี้นะครับแล้วท่านทำการชำระเงินนะครับเพื่อเช่า Hosting เป็นรายปีนะครับท่านจะได้รับสิทธิ์นะครับใช้ Hosting ฟรีเป็นเวลา 2 เดือนนะครับต่อมานะครับอันดับที่ 3 Cloudways นะครับสำหรับเว็บไซต์ Cloudways พิเศษสุดๆนะครับท่านสามารถคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปของวิดีโอนี้นะครับและกรอกโค้ด HA30 นะครับท่านก็จะได้รับส่วนลดเป็นจำนวนเงินนะครับ30 ดอลลาร์นะครับซึ่งเทียบเท่ากับการใช้งาน Hosting Cloudways ไปฟรีถึง 3 เดือนเลยนะครับคุ้มสุดๆนะครับสำหรับเว็บ Cloudways นะอันดับที่ 3 ของเราส่วนอันดับที่ 4 อันดับที่ 5 นะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับไม่มีส่วนลดนะครับสำหรับอันดับที่ 4 กับอันดับที่ 5 นะครับซึ่งหากท่านต้องการดูผลการเปรียบเทียบแบบละเอียดนะครับท่านก็สามารถเข้ามาอ่านบทความนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับเนี่ยครับที่เขียนว่าบทความแบบนี้นะครับท่านก็สามารถคลิกเข้ามานะครับก็สามารถมาอ่านบทความแล้วก็ดูรูปภาพแบบละเอียดผลการเปรียบเทียบแบบละเอียดได้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากเพื่อนๆสนใจวิธีการสร้างเว็บไซต์แบบละเอียดตั้งแต่วิธีการจดโดเมนการเช่า hosting ก็สามารถดูคลิปต่อไปของเราได้เลยนะครับที่ขึ้นมาตอนนี้นะครับเพื่อเรียนรู้วิธีการสร้างเว็บไซต์นะครับสำหรับวันนี้หากท่านชอบคลิปแบบนี้นะครับก็สามารถกดติดตามกด Subscribe เราไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ